กับผมสิบตำรวจเอกนิติพงษ์ นิระกา ผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรปากพลี ลักษณะหน้าที่ที่ทำเป็นเจ้าหน้าที่ส่งกำลังบำรุงครับ ส่วนเงินเดือนอยู่ในระหว่าง หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น บาทครับ ก็ฝากถึงน้องๆที่กำลังมองหาที่เรียนหรือที่ศึกษาต่อนะครับ พี่ก็ขอแนะนำคณะเทคโนโลยีสารสนเทศ สาขาวิชาเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์และการสื่อสารนะครับ ก็ลักษณะงานที่ทำก็ได้ใช้ความรู้จากที่เรียนมาเกือบจะทั้งหมดเลยนะครับ ฝากถึงน้องๆที่อยากจะเรียนหรือสนใจที่จะมาเรียนสาขาวิชานี้นะครับ พี่ขอแนะนำเลยนะครับ เพราะสาขาวิชาที่พี่เรียนมานี้ ได้นำมาใช้ในการทำงาน เอ่อ ทำงานเกือบทั้งหมดเลยนะครับ ก็ฝากถึงน้องๆที่กำลังมองหาที่เรียนต่อนะครับ พี่ขอแนะนำเลยนะครับ คณะเทคโนโลยีสารสนเทศ สาขาวิชาเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์และการสื่อสารนะครับ เพราะสาขานี้ได้ให้ความรู้มากมาย ที่สามารถนำไปใช้ในการทำงานหลังจากที่เรียนจบนะครับ เพราะการทำงานทุกวันนี้ เอ่อ ใช้เทคโนโลยีซะส่วนมากนะครับ ก็พี่ก็ขอชวนน้องๆที่กำลังมองหาที่เรียนต่อมาเรียนสาขาวิชานี้ เพราะให้อะไรมากมายยิ่งกว่าการเรียนนะครับ ที่สามารถนำไปใช้ในการทำงานได้ครับ